เอาทุ่งใส่หน่อย
นู่นได้แค่นี้ แต่ว่าไอ้ปลากัน
โจนูฉายมาแกข้าวอยู่นู้น
มันนั่นตัวย่อยหนดด้วย
เออ
ไปเครียดเลย
นี่เอาคลิปเดี๋ยวถ่ายไว้เอา เดี๋ยวส่งนะ ถ่ายวันนี้
นะ เอาไปทีนี้ พอมันตายมัดไม่เลือกแม่กูง่อยปูปลา ที่โรงงาน
ผมจะทำได้โอนเลย ปลาเม็ดเดียว เม็ดโรย
อืม
เนี่ย มันลืมลอยหัวนี่วันเละ ลืมลอยหัว
ลาบ
กูไปเลยนี่น้ำที่อาบน้ำมาอาบไม่ได้แล้วนี่คัน อาบไม่ได้เลย
สัตว์น้ำก็
เรื่อง
ตาย
ต่อไป ไอ้กูง่อยปู่ป้าไม่เลือในคลอง หมดตายหมด
สัตว์น้ำบ้านเรากินไม่ได้เลยต่อไปเพราะน่าจะลางโคลง
นี่น้ำที่ทำกันนี่น้ำอาบน้ำก็ไม่ได้นี่เด็กเดี๋ยวเล่นน้ำกันทีว่าตายเคลื่อนตรงนี้ที่ว่าอาบน้ำมาเพื่อกันเปล่าคัน
ใช่ตอนนี้ในข้าวว่าคือไม่หั่นลงมาเล่นน้ำมันเรียกว่าน้ำมันเสียมันเหม็นหนาวแล้วคันด้วย
ลงไม่ได้เลย น้ำ คันอย่างไร
ตอนนี้คือมีปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสีย ก็สาเหตุก็ยังไม่แน่ชัดนะครับแต่ว่าตอนนี้ทำให้ ลำน้ำในคลองถ้ำบ้านเรา มีกุ้งหอยปูปลาได้ตายแบบเยอะมากเลยครับตอนนี้และน้ำก็มีกลิ่นเน่าเหม็น แล้วก็ จากปกติชาวบ้านจะ ลงไปอาบน้ำซักผ้าอะไรอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็ ซักผ้าอาบน้ำอะไรไม่ได้เพราะว่าลงไปแล้วมันจะคันเป็นผื่นคันหมดทั้งตัวเลยครับตอนนี้แล้วอนาคตถ้าเกิดน้ำยังอยู่ประเภทอย่างนี้ก็คือ ปลากุ้งหอยปูปลาต่างๆ ที่ว่าหากินกันทางน้ำแบบสมัยก่อนนะครับ ก็จะไม่มีสัตว์น้ำให้เราหากินกันอีกแล้วครับ
ครับเบื้องต้นได้แจ้งไปยังหน่วยงานไหนไว้บ้างแล้วครับ
ตอนนี้แจ้งไปยังอำเภอ กับอบตแล้วครับ ส่วนในขั้นตอนอื่นก็ ทางอบตจะนัดประชุมกันอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็หารือว่าจะทำยังไงกันต่อครับตอนนี้
คาดว่าน้ำเสียนี่มาจากสาเหตุอะไรครับ
อันนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับ ผมยังบอกไม่ได้ครับ
ที่ชาวบ้านเขาบอกกันนะครับ
เขาพูดกันไปเชิงแบบก็คือเกี่ยวกับโรงงานมีโรงงานอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่ามีโรงงานอยู่ข้างบน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการยังไงบ้างครับ
ก็มานั่งคุยปรึกษาหารือกัน แล้วก็หาหนทาง
ดูต้นเหตุเลย ดูต้นเหตุ
ให้ ไปหาสาเหตุจากต้นเหตุว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็ได้แก้ไขกันต่อไปครับ